พี่พัฒน์บอกว่าจริงๆแล้วไข่แดงเค็มสามารถที่จะมาทำเมนูอื่นได้ โดยเฉพาะผัดกะเพราเอาจริงผมไม่เคยกินผัดกะเพราไข่แดงเค็มมาก่อน
อือฮึ
มันทำได้จริงใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
สามสีรีวิววันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็เลยมาแวะไหว้พระที่วัดพิกุลทองสักหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ไกลจากจุดนี้สักเท่าไหร่เป็นจุดที่ผมนัดกับแขกรับเชิญเอาไว้ ซึ่งคนที่ผมนัดไว้ในวันนี้นะครับก็คือนี่ฮะผู้ผลิตไข่แดงเค็มพัชรีนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งของดีของสิงห์บุรีเขามียอดขายไม่ต่ำกว่า 600,000 ฟองต่อเดือนเลยนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้าของผู้ที่เป็นคนผลิตไข่แดงเค็มที่ผมถืออยู่นี้นะครับพี่พัฒน์พัชรีไข่เป็ดนะครับ สวัสดีครับพี่พัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้เราเดินทางมาถึงสิงห์บุรีนะครับมาตามหาเจ้าของนี้จริงๆนะพี่พัฒน์นะ
<chuckles> เหรอคะแล้วเจอยังคะเจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้วนี่ฮะ ซึ่ง
<laughs>
เรามารู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไข่แดงเค็มที่เป็นไข่เป็ดเนี่ยนะจริงๆมันไม่ได้แค่ทำยำขนมเปี๊ยะอะไร
อือหือ ถูกต้องถูกต้องค่ะ
คือเราจะเห็นเราจะคุ้นกันแค่เท่านั้นเลย
มันทำได้หลายอย่างเอาเป็นว่าเอาตามที่เราต้องการดีกว่าเราอยากทานอะไรสามารถเอาไข่แดงใส่ได้หมดทุกอย่างเลย
ครับ ครับ
เนาะ
นะ
ประมาณนี้จริงๆแล้วว่าเราค้าขายไข่สดมาก่อนเนาะแล้วก็ ทำจาก เป็ดไล่ทุ่งค่ะย้อนไปสักเป็น10
ครับ
ปีเหมือนกันเนาะเรามีลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งที่อยู่ตลาดพลู
ครับ
ก็เลยคือเป็นโรงไข่เค็มเหมือนกันนะคะแต่เป็นโรงเล็กๆก็เลยไปสอบถามแกว่าขอเกลือกับดินได้ไหมตอนนั้นดินเป็นดินนาเกลือค่ะที่เอามาพอกเอาดินเกลือแกมาแล้วก็มาทำไข่แดง
ครับ ฮะ ฮะ
ตัวนั้น
ครับ
เลยมาเป็นที่มาที่ไปของตัวไข่แดงที่เห็นอยู่เป็นพัชรีนี่แหละค่ะครั้งแรกรู้สึกประมาณ500หรือ1,000ฟองเองค่ะก็วิ่งไปส่งนะพอไปส่งตอนนี้แบบเหมือนแกได้ลองใช้ของเราหนึ่งก็คือเรื่องรสชาติอย่างที่บอกค่ะเรื่องรสชาติแล้วก็เรื่องสีแล้วก็ความเค็มอย่างเงี้ยมันได้ไงก็เลยเป็นการต่อเนื่องจากวันนั้นมาตอบกลับมาเรื่อยๆเจ้าละ500เจ้าละ1,000ก็วิ่งไปส่ง
ครับ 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 ฮะ ทุกวันนี้คุณผู้ชมรู้ไหมจากวันละจากเท่าไหร่นะ500 600ฟอง
ใช่ค่ะ
ที่ขายกันในวันนั้น
ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้ขายต่อเดือนนี่สักกี่ฟองได้ฮะ
เดือนหนึ่งประมาณถ้าผลิตเต็มที่แล้วก็อยู่ประมาณ6-7 แสนฟองต่อเดือนค่ะ
6 ถึง7
ใช่
แสนฟอง
ค่ะ
ต่อเดือนนะครับซึ่งทุกวันนี้กระบวนการของโรงงานของพี่พัฒน์ก็คือเรารับซื้อไข่เป็ดจากเกษตรกรถูกไหมฮะ
<chuckles> ถูกต้องค่ะในพื้นที่เกษตรกรพื้นที่ของเราข้างเคียงในจังหวัดสิงห์บุรี
ในพื้นที่ ฮะ เพราะโซน
ชัยนาท
นี้เป็นแหล่งผลิตไข่เป็ดรายใหญ่ของประเทศนะ
อ่างทอง ถูกต้องค่ะใช่ๆก็จะเป็นโซนส่วนภาคกลางค่อนข้างเยอะที่สุด
ครับ ซึ่งเป็นโรงงานจริงจังเลยนะคุณผู้ชมตอนนี้ทุกวันนี้ไข่แดงเค็มของพัชรีไข่เป็ดก็คืออยู่ใน
ต้อง <chuckles>
Makro ทั่วประเทศ
ถูกต้องค่ะที่เราทำเนี่ยจะเป็นไข่ฟาร์มทั้งหมด
ครับ
ที่เขาได้รับมาตรฐานฟาร์ม
ครับ
ทั้งหมดนะคะแล้วก็เรื่องอาหารของต่างๆก็คือจะเป็นแบบนั้นเลย
แต่ทีนี้พอทำไข่แดงเค็มมาแล้วประสบความสำเร็จมาแล้วคุณผู้ชมส่งขายต่อเดือน 500,000 600,000 700,000 ฟองแล้วแต่เดือน
อือฮึ ค่ะ
พี่พัฒน์อยากต่อยอดขึ้นมาคุณผู้ชมว่ามันสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้นะนอกจากขนมเปี๊ยะขนมโมจิหรือว่ายำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อย่างตรงนี้นี่คือน้ำพริกเผาไข่แดงเค็ม
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เห็น3ถ้วยที่วางตรงนี้คุณผู้ชมอันนี้คือน้ำพริกเผาไข่แดงเค็มไก่น้ำพริกเผาไข่แดงเค็มหมูน้ำพริกเผาไข่แดงเค็มเนื้อ
อืม เนื้อ ใช่ค่ะ
ซึ่งแยกกันใครแบบ
ใช่
มุสลิมก็ทานได้
ถูกต้องค่ะ
หรือใครแบบไม่กินเนื้อหมูก็มีไก่ก็มีให้เลือกนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ไข่แดงเค็มเยอะมากเพราะเราอยากให้ทุกคนได้ทานเหมือนอย่างที่เราทานใช่ค่ะ
โอ้โห ขออนุญาตชิมได้ไหมฮะ
ใช่ ได้ค่ะ
มันไม่ไหวจริงๆครับมันยั่วยวนมากนะน้องเขาวางอยู่นี้3ถ้วยแบบยั่วยวนมากจริง
<chuckles> <chuckles>
มันเป็นน้ำพริกเผาที่มันละมุนอ่ะ
บางคนไม่ทานหมูอะมีไก่ได้อย่างเงี้ยมีเนื้อได้เราก็ทำเพิ่มเข้ามาใช่แต่ต่อไปจะมีปลาด้วย
ฮะ มีหมูนะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเนื้อไข่แดงเค็มเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
ใช่จะเป็นชิ้นใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
มันมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยคุณผู้ชมนี่
เราไม่ได้ใส่ผงนะหั่นเลยนะคะหั่นเป็น
โหแล้วคลุกข้าวสวยร้อนๆเนาะ
ถูกต้อง
นี่แล้วมาถึงสิงห์บุรีก็คือ
ปลาช่อน
ปลาช่อนต่างๆมันน่าจะดีกว่ากินกับซอสพริกนะเอาจริง
<laughs>
อุ้ยอร่อยแล้วความปลาช่อนสิงห์บุรีเนาะมันขึ้นชื่อมากอยู่แล้วเนาะพี่พัดเนาะ
ถูกต้องค่ะใช่
อุ้ยแล้วข้าวเป็นเม็ดสวยมากคุณผู้ชมแล้วข้าวหอมมาก
มันเป็นข้าวกข43นะคะตัวนี้อย่างที่บอกค่ะพัดอยากหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับทุกคนเนาะเพราะว่า
อร่อย ครับ
พัดเองทานแบบนี้อย่างน้ำพริกเหมือนกันเราต้องบอกเลยว่ามันไม่มีสารกันบูดนะ
คือเขาสามารถอยู่นอกตู้เย็นได้ประมาณสักกี่วันฮะ
ถูกต้องค่ะ ได้ค่ะก็ประมาณ10 ถึง 15วัน
10 ถึง 15 วันอันนี้เป็นนอกตู้เย็นแบบไม่แช่
ถูกต้องค่ะ ถูกไม่ต้องแช่ค่ะใช่ๆโอ้โฮถ้าแช่ก็นานค่ะ30วันได้เลยอยู่ได้ใช่ๆเป็นเดือนค่ะใช่ๆถูกต้องค่ะ
ถ้าแช่ตู้เย็นฮะ เนาะเก็บไว้เกือบเดือนเดือนได้อย่างงี้นะที่สำคัญคือมันไม่ได้ใส่สารกันบูดคุณผู้ชมอันนี้ ด้วยความจำนวนวันที่พูดไปเมื่อกี้มันอาจจะต้องเช็คด้วยนะไม่ใช่แบบไปตั้งไว้แล้วมันอากาศมันร้อนมากๆจริงๆอ่ะมันก็อยู่ไม่ถึง10
อืมใช่ใช่ค่ะถูกต้องค่ะใช่ๆ
15 วันขนาดนั้นหรอก คือดูตามสภาพอากาศแล้วกันนะครับแล้วก็ดมเช็คน้องเขาหน่อยเพราะว่าเขาธรรมชาติจริงๆมันไม่ได้ใส่แบบสารกันบูดอะไรต่างๆพี่พัฒน์บอกว่าจริงๆแล้วไข่แดงเค็มสามารถที่จะมาทำเมนูอื่นได้โดยเฉพาะผัดกะเพราเอาจริงผมไม่เคยกินผัดกะเพราไข่แดงเค็มมาก่อน
อือฮึ ถูกค่ะ อือฮึ
มันทำได้จริงใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ กะเพราไข่แดงเค็มปลากระป๋อง
กะเพราไข่แดงเค็มปลากระป๋อง
อะฮะ
คือเอาง่ายๆอยากกินอะไรใส่เข้าไปเถอะ
ถูกต้องนั่นแหละค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใส่เข้าไปนะครับดังนั้นมันทำได้จริงหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองทำให้ดูเลยคุณผู้ชมกะเพราไข่แดงเค็มพี่พัฒน์เคยเอาไปทำเมนูอะไรอื่นๆอีกบ้างฮะ
เยอะค่ะหลากหลายมากก็มีเมี่ยงเมี่ยงไข่แดงเค็มมีน้ำยาไข่แดงเค็มทุกอย่างค่ะทำได้หมดอะโอ้โฮหลายเมนูมาก
ครับ ฮะ กะเพราก็ง่ายๆเนาะมันไม่ต้องปรุงอะไรมากจริงผมว่าตัวไข่แดงเขามีความเค็มเบาๆแล้วมันนัวมากๆอยู่แล้วดังนั้นก็คือมันอยู่ในอะไรผมก็ว่ามันก็น่าจะอร่อยแล้วแหละนะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ใช่ๆ ใช่ค่ะ
เพราะตรงนี้เขาผัดมาให้แล้วไงมันหอมแล้วอ่ะนี่นะฮะ ขยับพริกสดเผ็ดเข้ามาหน่อยใส่ลงไป
น้ำมันเติมใช่ นั่นแหละ
เอาไข่แดงเค็มก่อนเลยไหมฮะ
เอานี่ก่อนเอาไข่ก่อนนะ
พี่พันธ์แนะนำว่าถ้าเราเกิดเอาไข่แดงเค็มมาผัดก็คือให้บดเขาหน่อย
ใช่จริงๆแล้วสับเขาเป็นชิ้นเล็กๆบี้
สับเขาเป็นชิ้นเล็กลงหน่อยนะฮะ เพื่อที่แบบว่า
อืม
ตัวซอสอะไรต่างๆที่เราปรุงเข้าไปก็จะได้แบบ
ถูกต้องค่ะ อือฮึ
ซึมซาบเข้าไปในตัวไข่แดงเค็มนะฮะ โอ้ยแค่นี้ก็หอมแล้วอะ
ใช่
ผมว่าจริงๆแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะ ใครต้องการเนื้อสัตว์ นี่เขาเตรียมกุ้งมาให้นะฮะ
อื้อฮือกุ้งใช่ครับ
อยากกินอะไรใส่ลงไปนะครับจะลวกมาก่อนก็ได้หรือว่าจะใส่ไปเลยก็ได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อือหือ
อุ้ยหอม ปลากระป๋องก็ใส่ได้
ใส่ใช่นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ปลากระป๋องเนี่ยตอนเนี้ย
โอเค
นี่สับเขาหน่อยนิดนึง
ครับใส่ไปเลยนั่นแหละครับหมดเลย
บึ้ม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 ลงไปเลย
โอ้ยหอมอ่ะ <laughs> หอม
เดี๋ยวนี้เขารณรงค์กันว่าให้ปรุงน้อยๆนะฮะ ชิมนะ อร่อย
<laughs>
อร่อยไม่ไหว
เอาเลยค่ะ
โทษนะครับ ว้าว เราน่ากินมากคือหน้าตาดีมากนะฮะให้พี่พัดชิมก่อนดีกว่านะครับเจ้าของไข่แดงเค็มต้องลองชิมดูว่าเมนูที่
ถ้าพี่ทานพี่ต้อง <chuckles> เดี๋ยวนะคะ
ผมทำ นี่ช้อนได้ไหมฮะ นี่ หุยแล้วชอบความมีเนื้อไข่แดงแบบเห็นเป็นเนื้อจริงๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วผัดกับปลากระป๋องเข้ากันเฉยเลย พอได้ไหมฮะ
อร่อยอร่อยไหม แล้วหนูไม่ได้ใส่เครื่องปรุงรสด้วยนะคะใช่ไหมคะ
อร่อยไม่ต้องเชื่อจริงๆอย่าเชื่อไปลองทำดูก่อนอย่างแพ็คขนาดนี้อันนี้กี่ฟองครับ
อันนี้20ฟองค่ะ
20 ฟองราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
155 บาทในเพจ
155 บาทเท่านั้นเองส่วนใครที่เฮ้ยที่คอนโดไม่ได้สะดวกให้ทำกับข้าวต่างๆนี่ผมแนะนำเป็นน้ำพริกเผา ไก่หมูเนื้อมี3สูตรคุณผู้ชมอยากได้แบบไหนก็คือสั่งไปเลยนะอย่างกระปุกนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่พัฒน์
ค่ะ อันนี้189ค่ะ
189 บาทนะคือไม่ต้องไปทำเองให้มันยุ่งยากนะครับส่วนใครที่
ถูกค่ะ
ได้น้ำพริกเผาแล้วได้ไข่แดงเค็มแล้วได้กับข้าวแล้วยังไม่มีข้าวก็มี
<laughs>
ข้าว คือด้วยความเขาเป็นอินทรีย์ แล้วทุกอย่างมันเป็นผลผลิตที่เป็นกระบวนการต่อกันหมดเลยเปลือกไข่เค็มถูกนำไปสร้างเป็นปุ๋ยไปทำเป็นปุ๋ยแล้วมา บำรุงข้าวตรงนี้
อีกอย่างหนึ่งคือมันดีตรงที่ว่าเราไม่ได้ขัดสีเป็นข้าวธรรมชาติ100%จริงๆนะไม่มีการขัดสีไม่
ฮะ ครับ โอ้ อันนี้สีธรรมชาติเหรอครับ
สีธรรมชาติค่ะ
หุยสวยมากทั้งหมดนี้เป็นผลผลิตของพัชรีไข่เป็ดนะฮะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้สามารถสั่งได้ที่ไหนฮะ
ค่ะ ในเพจของบริษัทพัชรีเลยค่ะ
ค้นหาได้เลยนะครับ
เพจบริษัทใน Facebook ใช่อืม
นี่ตามที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยหรือว่าจะโทรศัพท์มาก็ได้
ใช่ค่ะ
นะครับส่งทั่วประเทศ ทั่วโลกเลยไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ โอ้ยถ้าได้
<laughs> ลองสั่งมาก่อนใช่ไหม
ใช่ลองสั่งก่อนนะโอเคค่ะ <chuckles>
ลองสั่งมาก่อนเดี๋ยวหาทางส่งเองนะครับนี่คืออีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยที่อยากให้ร่วมกันสนับสนุนจริงๆนะครับกับไข่แดงเค็มพัชรีนะครับสามสีรีวิวมาเยือนถึงนี่นะครับมาชิมแบบนี้แล้วต้องมอบสติกเกอร์ดีไว้ให้ติดหน้าโรงงานเลยนะฮะสามสีรีวิวการันตีว่าร้านนี้อร่อยจริงๆมอบให้ไข่แดงเค็มพัชรีครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
<chuckles>